ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย ดีไซน์ใหม่ใครๆก็ใช้เป็น mobile banking จากธนาคารกรุงเทพ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันศุกร์ที่ สิบเก้า มีนาคม อยู่กับคุณอาทิตย์ระดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
บรรยากาศการลงทุนนะคะวันนี้ถ้าหากติดตามค่ำคืนวันนี้เนี่ยจะเริ่มคลี่คลายมากขึ้นนะเพราะว่าทิศทางของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนั้นเริ่มมีการชะลอตัวลงนะคะลงมาต่ำกว่าระดับ
ค่ะ
หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะแล้วก็น่าจะทำให้คลายความกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อแต่สิ่งที่อาจจะไม่ค่อยคลายความกังวลสักเท่าไหร่หุ้นในกลุ่มพลังงานวันนี้ดูไม่ค่อยสู้ดีแล้วค่ะหลังจากที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกนั้นทรุดตัวลงมาค่อนข้างจะแรงค่ะ
อืมต้องบอกว่าบ้านเราวันนี้ก็มีแรงเทขายหุ้นในกลุ่มนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเลยทำให้ตลาดหุ้นอาจจะมีการปิดวันสุดท้ายของสัปดาห์ย่อลงมาเล็กน้อยค่ะแต่ว่าขณะเดียวกันก็ได้รับผลกระทบจากกรณีที่ฟุตซี่เขามีการปรับลดน้ำหนักหุ้นไทยด้วย
ค่ะ อืม ใช่ค่ะเอาละค่ะมาดูกันบ้างนะคะในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะคะนอกเหนือจากทิศทางของสินทรัพย์ต่างๆอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลแล้วก็ลุ้นกันอยู่แล้วค่ะว่าแต่ละประเทศนั้นจะสามารถเปิดประเทศกลับมาดำเนินกิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจได้อย่างต่อเนื่องเมื่อไหร่นะคะหนึ่งในนั้นคือทางด้านของสหรัฐอเมริกาค่ะที่ก่อนหน้านี้ทางด้านของนายโจไบเดนประธานาธิบดีของสหรัฐนั้นระบุบอกว่าเขาเตรียมวัคซีนโควิด
อืม ค่ะ
สิบเก้า ให้กับผู้ใหญ่ทุกคนในเดือนพฤษภาคมนี้จะได้ฉีดพร้อมกันนะคะและในวันที่ สี่ กรกฎาคมก็น่าจะกลับมาร่วมเฉลิมฉลองวันชาติสหรัฐได้ดังนั้นค่ะก็เลยมีการสัมภาษณ์นะคะจากสื่อต่างประเทศนะคะไปแอบสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ระดับสูงในสหรัฐอเมริกาเขาก็ระบุนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลสหรัฐนะคะภายใต้การบริหารงานของประธานาธิบดีโจไบเดนมีแผนที่จะผ่อนคลายมาตรการจำกัดการเดินทางให้กับประเทศที่มีชายแดนติดกับสหรัฐอเมริกาอย่างเช่นแคนาดาและเม็กซิโกวันนี้เพิ่งมีข่าวนะคะว่าเขาส่งนะคะวัคซีนกว่า สี่ ล้านโดสนะคะไปช่วยแคนาดาแล้วก็เม็กซิโกด้วยซึ่งก็จะรวมไปถึงประเทศอื่นๆไม่ว่าจะเป็นอังกฤษบราซิลแล้วก็ในยุโรปนะคะที่พยายามจะเปิดเส้นทางระหว่างกันในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนี้โดยหน่วยงานบริหารท้องถิ่นจะเป็นฝ่ายตัดสินใจว่าจะสามารถเปิดให้เข้าพื้นที่ใดได้เมื่อไหร่นะคะระหว่างนี้เจ้าหน้าที่ก็จะทำงานค่ะโดยประธานาธิบดีไบเดนและคณะทำงานเฉพาะกิจด้านการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า อยากจะได้เวลามากกว่านี้เพื่อให้มั่นใจมากพอในการเปิดชายแดนอีกครั้งรวมไปถึงอนุญาตให้มีการเดินทางเข้าประเทศโดยเครื่องบินได้นะคะซึ่งปัจจุบันสหรัฐนั้น กำลังประสบปัญหาในการรับมือกับผู้อพยพบริเวณชายแดนที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นมากในจำนวนนี้มีเยาวชนซึ่งไม่มีผู้ปกครองดูแลอยู่มากเกินกว่าที่ศูนย์พักพิงในพื้นที่จะรองรับได้ในขณะที่ผู้อพยพวัยผู้ใหญ่ก็ถูกจับกุมตัวได้เพิ่มสูงสุดในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาโดยรัฐบาลสหรัฐเนี่ยนะคะก็พยายามที่จะให้เม็กซิโกเนี่ยช่วยจำกัดจำนวนผู้อพยพด้วยหลังจากที่ปัญหาดังกล่าวเริ่มรุนแรงมากขึ้นค่ะ
วันนี้ของบ้านเราศบคชุดใหญ่มีการประชุมกันนะคะยังคงต่อพรกฉุกเฉินไปอีกสองเดือนแต่ว่ายกเลิกพื้นที่โซนสีแดงตอนนี้กลายเป็นสีส้มกันแล้วส่วนในช่วงสงกรานต์จัดงานได้ตามประเพณีแต่ว่าต้องอยู่บนพื้นฐานการเว้นระยะห่างทางสังคมกันด้วยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ติดตามกันต่อในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นของญี่ปุ่นกันบ้าง
อืม
วันนี้ต้องออกมาบอกกันเลยนะคะว่าญี่ปุ่นเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ถึงแม้ว่าจะมีสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ยังคงต้องเผชิญกันอยู่แต่ว่าในส่วนของภาวะเศรษฐกิจของเขานั้นน่าจะมีการปรับตัวดีขึ้นค่ะวันนี้มีการออกมาเปิดเผยนะคะถึงในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจของญี่ปุ่นนะคะบอกว่าหลังจากนี้ทิศทางภาวะเศรษฐกิจน่าจะมีการปรับตัวดีขึ้นขณะเดียวกันมีการประชุม บี โอ เจ กันด้วยนะคะที่ประชุมก็ยังมีการคงอัตราดอกเบี้ยกันดอกเบี้ยกันไว้ด้วยที่ระดับติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะโดยทางด้านของผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นนะคะนายฮารุฮิโกะคุโรดะมีการเปิดเผยต่อสื่อมวลชนนะคะหลังการประชุมนโยบายการเงินค่ะมีการเปิดเผยว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นกำลังฟื้นตัวจากผลกระทบของไวรัสโควิด สิบเก้า และคาดว่าเศรษฐกิจจะยังคงอยู่ในทิศทางการฟื้นตัวต่อไปเนื่องจากผลกระทบของการแพร่ระบาดเริ่มลดน้อยลงพร้อมเดินหน้าใช้นโยบายผ่อนคลายการเงินต่อไปจนกว่าบรรลุเป้าหมายเงินเฟ้อที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ และจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยโดยไม่ลังเลหากพิจารณาแล้วเห็นว่าจำเป็นนอกจากนี้ค่ะ บี โอ เจ จะยังคงซื้อกองทุน อี ที เอฟ แม้ว่าได้ปรับลดเป้าหมายการซื้อรายปีลงก็ตามส่วนอัตราดอกเบี้ยระยะยาวนะคะนายคุโรดะมีการเปิดเผยในเรื่องนี้นะคะบอกว่ากรอบอัตราดอกเบี้ยระยะยาวนั้นไม่มีความขัดแย้งกับนโยบายผ่อนคลายการเงินของ บี โอ เจ ค่ะโดยการประชุมนโยบายการเงินในวันนี้นะคะคณะกรรมการ บี โอ เจ มีมติคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คงเป้าหมายอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ สิบ ปีไว้ที่ประมาณ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยระบุว่าภายใต้กรอบนโยบายการควบคุมเส้นอัตราผลตอบแทนนั้น บี โอ เจ สามารถถอดนะคะทน บี โอ เจ สามารถทนต่อการที่อัตราดอกเบี้ยระยะยาวมีความผันผวนมากขึ้นและจะปรับโครงการซื้อกองทุน อี ที เอฟ ให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นโดยยกเลิกคำมั่นสัญญาที่ว่าจะเข้าซื้อกองทุน อี ที เอฟ ในวงเงิน หก ล้านล้านเยนต่อปีค่ะ
ญี่ปุ่นนะคะก็ถือว่าพยายามที่จะแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ณขณะนี้นะคะแล้วก็พยายามที่จะฉีดวัคซีนให้ทั่วถึงทุกคนด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นความพยายามอีกหนึ่งประเทศละค่ะที่จะรอดพ้นจากสถานการณ์ดังกล่าวนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะเราไปดูกันต่อนะคะอีกหนึ่งประเทศนะคะที่พยายามจะช่วยอุดหนุนนะคะแล้วก็พยุงสถานการณ์ของในประเทศจากการแพร่ระบาดของโควิด
อืมค่ะ
สิบเก้า ด้วยนั่นก็คือทางด้านของอิสราเอลละค่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างนะคะที่พยายามจะเข้าไปช่วยอุดหนุนสายการบินของประเทศโดยอิสราเอลประกาศเลยนะคะว่าจะจัดซื้อตั๋วเครื่องบินล่วงหน้าให้กับเจ้าหน้าที่รัฐ ยี่สิบ ปีล่วงหน้าเพื่อที่จะใช้เงินจำนวนนี้เนี่ยเป็นรายได้ให้กับสายการบินภายในประเทศนะคะ กระทรวงการคลังอิสราเอลประกาศโครงการสนับสนุนอุตสาหกรรมสายการบิน ซึ่งได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า หนึ่งในนั้นก็คือจะจัดซื้อบัตรโดยสารสำหรับคณะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย บนเที่ยวบินของรัฐบาลล่วงหน้าถึง ยี่สิบ ปีค่ะโดยได้ทำข้อตกลงกับ แอล แอล สายการบินชั้นนำของอิสราเอล เพื่อจัดซื้อบัตรโดยสารมูลค่ารวม สองร้อยสิบ ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หกจุดสี่หก พันล้านบาท ภายใต้เงื่อนไขว่าบริษัทจะระดมทุน หนึ่งร้อยห้า ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สามพัน กว่าล้านบาท ผ่านการเสนอขายหุ้นแก่ประชาชน แล้วแผนการนี้นะคะจะนำมาใช้ทดแทนข้อเสนอก่อนหน้าที่รัฐบาลนั้นจะการันตีสินเชื่อธนาคารมูลค่า สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ หนึ่งจุดสองสาม หมื่นล้านบาทให้กับสายการบิน แอล แอล ค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะระบุจากกระทรวงการคลังของอิสราเอลว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็จะเสนอแผนในลักษณะเดียวกันนี้เนี่ยช่วยเหลือนะคะอิสราเอลหรือว่าอาเคียด้วยนะคะ ซึ่งเป็นอีกสองสายการบินของประเทศด้วยค่ะ
ทุกประเทศนะคะต้องการที่จะช่วยเหลือทุกภาคส่วนทุกอุตสาหกรรมนะคะแม้ว่าจะต้องใช้ระยะเวลานานกันสักนิดนึงแต่ว่าก็ต้องมีการช่วยเหลือนะคะเพื่อให้ทุกภาคธุรกิจนั้นอยู่รอดกันได้ค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องจับตากันเลยกรณีพิพาทระหว่าง
อืม ค่ะ
Apple กับจีนนะที่ดูเหมือนว่าตอนนี้น่าจะยังคงเป็นประเด็นการเพราะว่าล่าสุดทางด้านของ
ค่ะ
Apple นะคะบอกว่าใครที่ใช้ Apple Store ใหม่เนี่ยจะต้องมีการบังคับใช้เลยนะคะว่าจะต้องเป็นไปตามที่ Apple กำหนดเท่านั้นค่ะเรื่องนี้จีนก็บอกว่าอาจจะต้องมีการดูรายละเอียดกันด้วยนะคะเพราะว่าทางด้านของจีนเองเขาก็มีการพัฒนาระบบเหล่านี้เองด้วยค่ะโดยทางด้านของบริษัท Apple Incorporated นะคะมีการเปิดเผยว่า Apple จะใช้บังคับใช้นะคะกฎระเบียบเกี่ยวกับ App Store กับแอปพลิเคชันทั้งหมดทั่วโลกหลังจากที่มีรายงานว่าบรรดาบริษัทพัฒนาแอปพลิเคชันของจีนกำลังเตรียมรับมือกับข้อจำกัดใหม่ๆของ Apple ที่เกี่ยวกับการติดตามข้อมูลของผู้ใช้งานเพื่อเป้าหมายด้านการโฆษณาสินค้าและบริการค่ะโดย Apple มีแผนเปิดซอฟต์แวร์นะคะ ไอ โอ เอส สิบสี่จุดห้า ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ โดยจะกำหนดให้ผู้ใช้งานต้องให้ความยินยอมก่อนที่แอปพลิเคชันต่างๆ จะสามารถติดตามข้อมูลของผู้ใช้งานในบริการและเว็บไซต์อื่นๆ เพื่อเป้าหมายด้านการโฆษณาค่ะ โดย Facebook แล้วก็บริษัทอื่นๆนะคะที่ต้องพึ่งพิงการโฆษณาบนแพลตฟอร์มดิจิทัลก็มีการกังวลด้วยนะคะบอกว่าผู้ใช้งานจำนวนมากที่ไม่ได้อนุญาตให้ติดตามข้อมูลจะส่งผลกระทบต่อรายได้ด้านโฆษณาของแอปพลิเคชันเหล่านี้ขณะที่บริษัทเทคโนโลยีหลายรายของจีนนะคะซึ่งรวมไปถึงไป่ตู้ไบแดนแล้วก็เทนเซ็นกำลังเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับนโยบายใหม่ๆของ Apple ค่ะโดยบริษัทจีนเหล่านี้นะคะเขาใช้ระบบ ซี เอ ไอ ดี ในการพัฒนาโดยสมาคมผู้ประกอบการโฆษณาของจีนและหน่วยงานด้านการวิจัยของรัฐบาลจีนค่ะ
ถือว่าช่วยปกป้องนะคะผู้ใช้งานนะคะจากการที่จะมีโฆษณาต่างๆเข้ามาตามหลอกตามหลอนนะ
อืม ค่ะ
และก็อาจจะทำให้ผู้ประกอบการนะคะสูญเสียโอกาสในการที่จะเข้าถึงผู้ที่เป็นผู้บริโภคเหล่านี้และเป็นจำนวนมากไปได้แล้วค่ะไม่เพียงเท่านี้นะคะเราไปดูกันต่อนะคะเรื่องราวของการลงทุนนะคะมีหลายภาคนะคะที่น่าสนใจหนึ่งในนั้นก็คือการลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลค่ะอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะที่สนใจการลงทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งบิตคอยน์ณปัจจุบันนี้นะคะที่ราคาพุ่งทะยานแล้วก็อยากจะมองเป็นโอกาสการลงทุนนะคะดังนั้น
ค่ะ
live seminar นี้นะคะเป็นการตอบโจทย์แล้วค่ะโดย live seminar นะคะเปิดโลกสินทรัพย์ดิจิทัล How to Win the Game of Crypto การเงินธนาคารขอเชิญชมเลยนะคะกับ live seminar เปิดโลกสินทรัพย์ดิจิทัล How to Win the Game of Crypto เจาะลึกกับสุดยอดกูรูไม่ว่าจะเป็นคุณจิรายุส ทรัพย์ศรีโสภาประธานเจ้าหน้าที่บริหารและผู้ร่วมก่อตั้ง Bitkub Capital Group Holding คุณปรมินทร์อินโสมผู้ก่อตั้งและกรรมการบริษัท Star Corporation จำกัดคุณวิสิตองค์พิพัฒนกุลกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ Trinity จำกัดในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะรับชมพร้อมกันฟรีเลยนะคะผ่าน Facebook ของการเงินธนาคาร Facebook ของ Money and Banking Channel และ YouTube Channel ค่ะผ่านช่องทาง Money and Banking Channel ค่ะ
พลาดไม่ได้เลยนะคะกับสัมมนาดีๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวค่ะช่วงต่อไปมาจับสัญญาณตลาดหุ้นกันต่อค่ะ
ในตัวทุกคนมีพลังความดี รอวันที่จะได้ใช้ ทุกครั้งที่ใช้จ่ายเท่ากับคุณได้ให้ศิริราช บัตรเครดิตวีซ่าแพลตินัมศิริราชธนาคารกรุงเทพ บัตร Be First Smart ที พี เอ็น Rabbit ศิริราช ทุกยอดการใช้จ่ายผ่านบัตร ธนาคารร่วมบริจาคให้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล พลังการให้อยู่ในมือคุณ สมัครวันนี้ที่ธนาคารกรุงเทพ
ดับเบิลยู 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 ดอท money and banking dot co dot th Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกจากออฟไลน์สู่ออนไลน์ ครบทุกมิติเศรษฐกิจ อัปเดตทุกเทรนด์การลงทุน ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงิน money and banking dot co dot th คลิกเดียวครบ ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุน ที่นักลงทุนห้ามพลาด ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
พูดถึงทรีทเมนต์ที่แพนถูกใจที่สุด ก็ทรีทเมนต์โอเคเฮอร์เบิลค่ะ เพราะช่วยบำรุงผมเสียให้นุ่มลื่นสวยมีน้ำหนัก รู้สึกได้ทันทีที่ใช้ โอเคนะก้าว
โอเคค่ะ
ดีเนาะ
ทรีทเมนต์บำรุงผมโอเคเฮอร์เบิล
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
ต้องบอกว่าในช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ตลาดหุ้นอาจจะยังคงผันผวนอยู่ด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
ดังนั้นเราอาจจะได้ยินนักวิเคราะห์บอกว่าตอนนี้เลือกหุ้นกันเนี่ยอาจจะต้องดูหุ้นที่ laggard กันสักนิดหนึ่ง
อ่าค่ะ
ดังนั้นหุ้น laggard ที่มีคุณสมบัติที่ดีจะต้องเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ วันนี้เก็บไฮไลท์มาฝากด้วยนะคะ จาก Facebook ของเรา Money and Banking Channel ที่มีการพูดคุยกันผ่านรายการ Market Today ค่ะ
เชิญค่ะ ทีนี้เรามาเลือกช็อปหุ้นกันบ้างดีกว่าค่ะ หลาย ๆ คนบอกว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าหากว่ามองคือมองไปทั่ว ๆ มองอย่างที่เห็นก็คือหุ้นเนี่ยค่อนข้างแพง แต่ในมุมมองของคุณวิกิตเองนะคะ คุณกบเองเนี่ยนะคะ ก็ยังมีมุมมองว่าเราต้องมาดูหุ้นที่กรองอยู่ข้างล่างสิ ในสไตล์ bottom up เนี่ยนะคะ เราสามารถสแกนหุ้นแล้วก็มีสเปคหุ้นเหล่านั้นเลือกยังไงคะ
อ๋อก็
ค่ะ
เกณฑ์อย่างแรกเลยแล้วก็
ค่ะ
เขาเรียกว่ากลับมาดูเนื้อแท้ของกำไร
ค่ะ
นะครับผ่านมาแล้วสองเดือนเนี่ยนะผมว่าไอ้ตัวระดับดัชนีที่พันพันห้าร้อยกว่าพันหกเนี่ยนะมันยังไม่ไปไหนเนี่ยนะผมว่าส่วนหนึ่งก็คือคนเห็นกำไรไตรมาสที่สี่จบไปเรียบร้อยแล้วถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะตอนนี้คนกำลังรอดูอยู่ว่าไอ้ตรงเนี้ยนะจะมีการปรับกำไรขึ้นไหมหลังจากเห็นตัวเลขไตรมาสที่หนึ่งนะถ้าเรามีการล็อกดาวน์กันในช่วงที่ผ่านมาในประเทศต่างประเทศในช่วงประมาณธันวามกราเนี่ย
อืม ค่ะ
แล้วมันไม่ได้กระทบกับกำไรบริษัทจดทะเบียนเยอะนะอย่างที่ทุกคนกังวลกันและกำไรไตรมาสหนึ่งมันออกมาแล้วเกิดดีกว่าคาดก็จะนำไปสู่การปรับประมาณการกำไรขึ้นเพราะฉะนั้นจะทะลุพันหกก็ไม่ใช่เรื่องยากนะมันก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้นะครับผมว่านักลงทุนส่วนใหญ่กำลังรอดูอยู่ว่าไอ้ตัวของกำไรที่ออกมาจะดีขึ้นแย่ลงปรับมากขึ้นปรับน้อยลง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้ผมว่าจะมีความสำคัญกว่าที่จะมานั่งติดตามปัจจัยโน่นนี่นั่นในตลาดที่เป็นมหภาคนะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาคนรอดูงบนะแล้วก็รอดูว่ามันจะดีขึ้นแย่ลงเนี่ยมันทำให้ตอนนี้ตลาดก็เลยอยู่ตรงนี้นะเพื่อที่จะรอดูก่อนนะครับมันเป็นเขาเรียกว่าช่วงรอยต่อ
ค่ะ อา ค่ะ
นะก่อนที่จะมีการทยอยประกาศไอ้ตัวกำไรไตรมาสที่หนึ่งแต่เรามองได้ดิฮะนะถ้าเราอยู่ในแวดวงการการเงินการธนาคารการดูในเรื่องวิเคราะห์หุ้นอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะพอจะเดาได้อยู่แล้วว่าผ่านมาแล้วสองเดือนแต่ละบริษัทเนี่ยนะครับสามารถจะเช็คยอดขายได้อยู่แล้วว่ายอดขายคุณเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างยกตัวอย่างพวกค้าปลีกกับ same store sale คุณเริ่มดีขึ้นไหมติดลบน้อยลงหรือเปล่านะหรือว่าปริมาณการนำเข้าส่งออกสินค้าเนี่ยในช่วงเดือนมกราคมกุมภาพันธ์เป็นอย่างไรตัวเลขพวกนี้ผมว่าเรากำลังเริ่มทำกันอยู่แล้วและถ้าเราเห็นในตัวของกำไรที่จับต้องได้นะครับในไตรมาสที่หนึ่งแล้วยังคงส่งมอบได้ดีเนี่ยผมว่ามันยังมีอีกหลายธุรกิจด้วยกันนะถ้ามันยังราคาไม่ขึ้นด้วยนะที่ราคาขึ้นด้วยแล้วกำไรดีด้วยเราก็ยังไม่ไม่จำเป็นต้องไปไล่ราคามัน
ค่ะ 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 อา
นะนี่ก็เป็นหลักเกณฑ์อันแรกเลยนะครับว่าอ่ะก็ดูจากในเรื่องของตัวกำไรไตรมาสที่หนึ่งนะแต่ละคนว่าแนวโน้มเนี่ยจะกลับมาเติบโตได้ดีกว่าเศรษฐกิจไหมที่มันอาจจะชะงักงานไปนะครับอันนั้นเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
earning resilience แล้วกันนะใช้ทับศัพท์หน่อยหนึ่งขออนุญาตซึ่งในส่วนนี้ถ้ากำไรมันดีส่งมอบได้ดีมีการเติบโตได้ดีกว่าตลาดตัวนี้จะเป็นจะเป็นทางเลือกอันดับที่หนึ่งละ
ค่ะ ค่ะ
ถัดมาเนี่ยเราก็อาจจะดูก็ได้ครับว่า สมมติปกติกำไรบริษัทหนึ่งเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยนะประมาณสักร้อยบาทแต่พอมันเกิดเป็นเศรษฐกิจไม่ดีถดถอยมันลงมาเหลือยี่สิบบาทห้าสิบบาท
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วถ้าวันหนึ่งมันจะกลับไปที่ร้อยบาทได้อันนี้ยังไม่ต้องมองไปถึงแบบกำไรที่สองร้อยบาทนะสองร้อยบาทจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดของเขาก็ได้เอาแค่กลับมาปกตินี่แหละนะครับเปิดกิจกรรมแล้วฟื้นตัวได้เร็ว
ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างยกตัวอย่างพอเปิดเปิดห้างเปิด
อืม ค่ะ
ร้านอาหารเนี่ย เอ็ม เค คิว แน่นละ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเราดูจากในชีวิตประจำวันเราก็ได้นะครับเราก็จะพอเห็นภาพอยู่นะเพราะฉะนั้นถ้าอย่างเงี้ยกำไรมันจะกลับไปเร็ว
ค่ะ
นะกลับไปเร็วก็จะเรียกว่าเป็นเป็นเป็นอะไรเดียเป็น
ค่ะ
fast recovery ดีไหม
อ่า
แล้วก็กลับไปได้เร็วกลับไปสู่ระดับปกติได้ได้ได้เร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีศักยภาพที่ดีก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เราต้องมานั่งไล่ดูละในตลาดทั้งหมดหรือว่าในที่เราศึกษาอยู่นะครับว่าใครบ้างที่จะมีโอกาสที่กำไรจะกลับไปในตรงนั้นได้เร็วเวลาที่มันมีการเปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะครับและสุดท้ายถ้ามันเป็นหุ้นที่เขาเรียกว่าผ่านจุดต่ำสุดเพิ่งจะผ่านไอ้ที่ผ่านไปแล้วแบบเมื่อปีที่แล้วก็แล้วกันไปแต่เอาที่มันเพิ่งจะผ่านเนี่ยเหมือนยกตัวอย่างรับเหมาไม่เคยมีงานเข้ามาเลย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 อ่า
นะแต่พอตอนนี้เริ่มเห็นแล้วมีแสงไฟเข้ามาแล้วจะมีงานโน่นนี่นั่นงานหนึ่งสองสามสี่ตัวนี้ก็จะเป็นเกณฑ์เหมือนกันที่เราจะใช้ใช้ในการดูได้
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือดูในเรื่องของเขาเรียกว่า ราคาหุ้น
ค่ะ
นะถ้าราคาหุ้นตั้งแต่ต้นปีมายังไม่ขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับตัว
ค่ะ
Set Index นะตัวนี้ก็จะเป็นอีกอีกอันหนึ่งที่เราต้องพิจารณาด้วยแล้วก็หุ้นถ้ามี upside to fair value ด้วยแล้วก็ยิ่งดีใหญ่นะอันนี้ก็จะเป็นการการมองหาหุ้นนะครับว่าตลาดแบบนี้เนี่ยนะอย่างที่เรียนครับว่าเราก็ว่าย้ายตัวเองลงมายืนข้างล่างแล้วมองกลับขึ้นไปข้างบนนะเราก็จะเห็นหุ้นเห็นโอกาสในการลงทุน
อืม ค่ะ ค่ะซึ่งหุ้นเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เคลื่อนไหวโลดแล่นในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะทีนี้เรามาดูบ้างนะคะหลายๆกลุ่มอุตสาหกรรมที่เมื่อสักครู่นี้นะคะคุณวิกิตได้ไฮไลท์เอาไว้บ้างแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค้าปลีกรับเหมาหรือว่าบรรดาที่อาจจะต้องรอเรื่องของกำลังซื้อกลับคืนมาเนี่ยนะคะเอากลุ่มแรกเลยกลุ่มที่เราพอเห็นสัญญาณของกำไรไตรมาสที่หนึ่งที่เริ่มฟื้นตัว พอจะมีกลุ่มไหนบ้างคะ
หลายคนก็จะมองพวกปิโตรโรงกลั่นอะไรพวกนี้นะปิโตรเคมีพลังงานแต่ผมว่ามันก็ราคาก็อยู่ในในราคาหุ้นไปเยอะละนะกำไรตรงนี้ที่มันดีมันอยู่ในราคาหุ้นไปแล้วเพราะว่าราคาน้ำมันดิบมันสูงไงฮะมันก็จะมี
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
upside กับไอตัวของกำไรที่จะสิ้นเดือนมีนาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าถามเนี่ยผมอาจจะมองในมุมกลับแล้วกัน
อืม
นะไอ้หุ้นที่เคยเล่นแย่ๆเพราะว่ากลัวราคาน้ำมันดิบที่มันขึ้นมาสูงๆนะมันอาจจะเป็นโอกาสก็ได้เพราะว่าราคาน้ำมันดิบเนี่ยถามไปทุกคนดูฮะถามเล่นๆคิดกันในใจนะว่าเจ็ดสิบตรงเนี้ยใครอยากจะซื้อน้ำมันที่เจ็ดสิบแล้วไปรอขายที่แปดสิบหรือเก้าสิบบ้าง
ค่ะ ค่ะ ยากนะ อืมยากไหมคะ
เออความรู้สึกเราเองฮะด้วย gut feel เราความรู้สึกแบบ
อืม ค่ะอืม
เออเราเราก็ไม่คิดว่ามันจะไปได้ขนาดนั้น
ค่ะ
ถูกไหมครับแต่ถ้าตรงกันข้ามถ้าถามใจเราดูอีกเหมือนกันว่าน้ำมันจากเจ็ดสิบเนี่ยโอกาสจะลงมาสักหกสิบไม่ต้องลงไปลึกหรอก
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
นะเป็นไปได้กว่ามากกว่าไหมที่มันจะขึ้นไปเก้าสิบเหรียญอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม
มันก็ถ้าถามแบบแค่ gut feel ของเราแค่ความรู้สึกลึกๆของเราอ่ะผมว่าเราน่าจะพอจะตอบโจทย์เราได้แล้วไม่ต้องไปคิดเยอะว่าเดี๋ยวโอเปกจะประชุมกัน
ค่ะ อ่า ค่ะ
นะจะมาเริ่มเขาเรียกว่าอะไรปรับลดกำลังการผลิตอะไรยังไงกันเมื่อไหร่เท่าไหร่นะเอาแค่มองแค่ตรงนี้นะฮะหลักหลักง่ายๆเพราะฉะนั้นผมก็อาจจะมองตรงข้ามหลายคนจะมามองว่าไปไล่หุ้นน้ำมันสิ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
น้ำมันขึ้นมาขนาดนี้เราอาจจะมาดูว่านะฮะหุ้นอะไรที่จะได้ประโยชน์จากน้ำมันลง
ค่ะ
เอออาจจะเป็นเอาโอกาสที่ดีก็ได้คือที่ผ่านมาหุ้นพวกนี้จะไม่ขึ้นเลยเพราะว่าน้ำมันขึ้นเอาขึ้นเอาเขาก็กลัวนะเขาก็อาจจะไม่ไม่ได้เลือกหุ้นพวกนี้ยกตัวอย่างพวกนี้จะอยู่ส่วนใหญ่ก็พวกโลจิสติก
ค่ะ อืม ค่ะ
นะเอ่อพวกปูนซีเมนต์นะปิโตรเคมี
อืม ค่ะ
นะครับ chemical พวกนี้ก็ใช่รับเหมาก่อสร้างนี่ก็ใช่
ค่ะ
เพราะน้ำมันก็เป็นต้นทุนส่วนหนึ่งเหมือนกัน
อืม
นะซึ่งถ้ามองอ่าโลจิสติกง่ายๆอย่างเคอรี่เนี่ยนะฮะต้นทุนน้ำมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันหนีไม่ได้อยู่แล้วฮะยังไงก็ต้องมีผลกระทบบ้างก็ยอมรับในส่วนหนึ่งก็ทำให้ราคาหุ้นเองก็เรียกว่าเล่นแย่กว่าตลาดมานะช่วงหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับโลจิสติกมีอะไรอีกก็จะมีอย่างลีโอมีอย่าง
ค่ะ
Triple I เนี่ยที่เรา cover อยู่นะผมว่ามันก็
อืม
ก็ดีแต่เพราะถ้ามองจากไอ้ตัวยอดขายเนี่ยผ่านมาสองเดือนก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับ
ค่ะ
จริงๆพวกโรงไฟฟ้านะมันก็อาจจะส่วนหนึ่งนะเพราะว่าก๊าซกับน้ำมันราคาก็ไปด้วยกันนะถ้าราคาน้ำมันลงราคาแก๊สมันก็จะลงตามมามันก็จะอาจจะเป็นอะไรที่เป็นบวกกับโรงไฟฟ้าด้วยเหมือนกันนะที่ใช้พวกนี้ในการเผาไฟ
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ในปิโตรเคมีนี่ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะว่าตัวของน้ำมันคือต้นทุน
ค่ะ
นะครับซึ่งในส่วนของคนที่ดูแล้วจะครบเครื่องมากกว่าก็อาจจะมองในตัวของปูนใหญ่นะเพราะว่าปูนใหญ่เนี่ยซีเมนต์ก็ใช่นะน้ำมันก็เป็นต้นทุนถ้าน้ำมันเริ่มไม่ไปมากกว่านี้นะผมว่าเขาจะบริหารจัดการต้นทุนได้ง่ายขึ้น
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของตัว chemical ของปูนใหญ่นี่ยิ่งชัดเจนนะครับเพราะว่าเขาเป็นในเรื่องของตัว oil base อยู่แล้วเพราะฉะนั้นราคาน้ำมันดิบที่ลงก็จะส่งผลบวกกับเขามากกว่าตัวของปตท
ค่ะ
จี ซี นะอย่างนี้เป็นต้นนะครับวันนี้ก็เป็นมองมุมกลับนะเราอาจจะมองในอีกมุมนึงว่าน้ำมันอยู่ตรงนี้ถ้าเราไม่คิดว่าจะไปได้ต่อเยอะเราก็อาจจะมาหาหุ้นที่ได้ประโยชน์จากไอ้ตัวของน้ำมันตรงนี้ก็ได้นะอันนี้ก็จะเป็นไอเดียนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้ถ้าถัดมาเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของตัวพวกหุ้นที่เขาเรียกว่า ผมกำลังมองหาหุ้นที่ เชื่อมโยงกับการบริโภคในประเทศนี่แหละนะซึ่งแน่นอนคนก็จะไปมองพวก
ค่ะ อ่า
hospitality ทั้งหลาย
ค่ะ
นะแล้วก็ถ้าถามว่าตัวไหนที่มันน่าสนใจนะเราก็จะนึกถึงโรงแรมการท่าอากาศยานสายการบิน
ค่ะ ค่ะ
โรงพยาบาลนะครับและเราอาจจะลืมนึกถึงพวกร้านอาหารไปนะผมก็อยากจะแนะอย่างพวกร้านอาหารเหมือนกันนะครับอย่างพวกตัว
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ็ม เค Suki ก็ได้นะเพราะว่าราคาเองก็ยังไม่ค่อยได้ขึ้นนะครับขึ้นมาระดับหนึ่งแต่ก็ถ้าเทียบตั้งแต่ต้นปีนะก็ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นเยอะนะฮะมันก็จะเป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่นะเพราะว่าการเปิดมาเนี่ยของกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นพัฒนาการที่ที่มันดีขึ้นในในหุ้นพวกนี้นะในกำไรของหุ้นเหล่านี้
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราลองมาดูกันในเรื่องของตัวหุ้นที่นอกเหนือจากเขาเรียกว่าเป็นรายกลุ่มเนี่ยนะ
อืม
เราก็จะเห็นในภาพของตัว earning ที่มัน resilient
ค่ะ
หรือว่า มีการต่ออายุของรายได้อยู่เรื่อยๆสม่ำเสมอนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างยกตัวอย่างพวกโบรกเกอร์ประกันผมว่าก็ไม่เลวนะก็อย่างยกตัวอย่างมี
ค่ะ อืม
ที คิว เอ็ม อันนี้ก็ชัดเจนนะครับกำไรไตรมาสที่หนึ่งอย่างที่เราคาดการณ์กันก็ประมาณสองร้อยยี่สิบล้านบาทนะก็เท่ากับว่าเขาจะโตประมาณสัก
ค่ะ
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วถ้าบอก
ค่ะ
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยโตดีกว่าเซ็ตแน่ๆนะโตดีกว่ากำไรรวมของ
ค่ะ
SET Index นะครับโตดีกว่ากำไรรวมของโตดีกว่า จี ดี พี เอาอย่างนี้ก็ได้นะเราก็น่าจะเป็นทางเลือกหรือเปล่านะสำหรับราคาหุ้นที่ตั้งแต่ต้นปีมาติดลบไป
ค่ะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะแต่ SET Index ขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับมันก็ตอบโจทย์นะนี่ก็เป็นการยกตัวอย่างซึ่ง
ค่ะ อืม
ก็ลองไล่ดูครับผมว่ายังมีหุ้นอีกหลายชุดหลายตัวแล้วเดี๋ยวเราคงกำลังจะเตรียมในเรื่องของตัว ชุดหุ้นนะที่จะเสิร์ฟเป็นธีมการลงทุนเหมือนเดิมนะทุกรอบนะที่จะเลือกมาสักสิบตัวแล้วก็กำหนดระยะเวลาในการลงทุนประมาณสักเดือนถึงเดือนครึ่งนะส่วนใหญ่ก็จะขึ้นมาถึงประมาณสัก
ค่ะ อืม
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะพาล็อกกำไรแล้วก็ที่ผ่านมาก็จะออก
ค่ะ อา
report ออกมาในแนวแนวนี้ตลอดซึ่งปรากฏว่า hit rate หรือว่าเปอร์เซ็นต์ถูกเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มั่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มั่งก็คือ call ไปสิบตัวถูกเจ็ดตัว call ไปสิบตัวถูกเอ่อเก้าตัวแล้วผลตอบแทนเฉลี่ยส่วนใหญ่ก็จะชนะตลาดนะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าเนี่ย
ค่ะ
ที่กำลังเตรียมคิดกันอยู่เนี่ยเราทำ research กันอยู่ก็คงจะมีหุ้นอีกชุดหนึ่งขึ้นมาแล้วก็จะเน้นกลยุทธ์อย่างที่เรียนไปนะครับบางทีก็จะมีชื่อหุ้นหลุดๆไปละบ้างนะที่เมื่อกี้พูดไปเพราะฉะนั้นก็เป็นไอเดียนะว่าเราจะเลือกหุ้นอะไรครับสำหรับรอบนี้เขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
laggard ก็ได้
ค่ะบทวิเคราะห์ชุดนี้นี่จะออกเมื่อไหร่คะ
น่าจะวันจันทร์นี่แหละนะครับจริงๆไม่ได้ยากหรอกนะครับเราก็เอาไอ้กำไรสรุปของบริษัทจดทะเบียนทั้งหมดที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยแล้วอยู่ในรายงานของผมอยู่แล้วเนี่ยใน research เรามีอยู่แล้วเราก็หยิบออกมาแล้วก็มากางดูแล้วก็มาติ๊กชื่อหุ้นดูชื่อหุ้นก็ไม่ต่างกันนะครับไม่ต่างกันแต่ถ้าขี้เกียจทำก็อาศัยของเราง่ายสุดนะครับสำเร็จรูปไปชงน้ำกินแล้วก็กินได้เลย
อ่า ค่ะ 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 อา ค่ะ ค่ะ อืม ก็
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร ดับเบิลยู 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 ดอท money and banking dot co dot th Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกจากออฟไลน์สู่ออนไลน์ ครบทุกมิติเศรษฐกิจ อัปเดตทุกเทรนด์การลงทุน ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงิน money and banking dot co dot th คลิกเดียวครบ ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุน ที่นักลงทุนห้ามพลาด ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
คุณย่ากินไม่ห่วงสุขภาพเลยนะคะ
ป่วยขึ้นมาดีดี้ก็ดูแลไหวอยู่แล้ว
ไหว ห่วงแค่ไหนก็ดูแลไหว ด้วยความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิตที่คุ้มครองโรคอย่างครอบคลุม อุ่นใจยาวๆถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี จะจ่ายเบี้ยประกันเบาๆ แต่ครอบคลุมแบบ D-Health หรือการดูแลเหนือระดับแบบ Elite Health ก็เลือกได้ตามไลฟ์สไตล์ ห่วงแค่ไหนก็ดูแลไหว ด้วยความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิต
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด ช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและฟัน
ครับ ช่วยลดคราบหินปูนและคราบอื่นๆของฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ร่วมเจาะข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต
Powering the future, empowering the people. Gulf.
ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะคะใครที่มีหนี้อาจจะต้องรีบเคลียร์กันสักนิดนึงนะคะเพราะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่แน่นอนนะคะเราอาจจะต้องมีเงินเก็บมากกว่ามีหนี้ด้วย
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ดังนั้นค่ะใครที่อยากจะเคลียร์หนี้นะคะวันนี้มีอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะโครงการคลินิกแก้หนี้เขาจะมีการจัดงานกันในวันที่ ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ค่ะใครที่อยากจะเข้าไปให้เขาแก้หนี้นะคะก็สามารถไปปรึกษากันได้ค่ะโครงการคลินิกแก้หนี้ by แซมนะคะจัดงานพบกันวันหยุดกับคลินิกแก้หนี้ by แซมเพื่อให้คำปรึกษาและรับสมัครผู้ที่มีปัญหาหนี้เสียบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดและสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกันกับธนาคารพาณิชย์และผู้ประกอบการทางการเงินรวม สามสิบห้า แห่งเข้าร่วมโครงการค่ะในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด นะคะแล้วก็ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด มีนาคมนี้ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็นที่สมาคมผู้บำเพ็ญประโยชน์แห่งประเทศไทยใกล้ บี ที เอส อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะทางออกที่สี่นะคะซึ่งผู้ที่เป็นหนี้เสียบัตรดังกล่าวไม่ควรพลาดเพราะว่านอกจากจะเปิดให้บริการพิเศษแล้วผู้ที่มาร่วมงานยังได้รับ e-คูปองตรวจเครดิตบูโรแบบรู้ผลทันทีด้วยและที่สำคัญลูกค้าที่ผ่านคุณสมบัติการสมัครเข้าโครงการจะได้รับดอกเบี้ยต่ำเพียงประมาณ สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีและระยะเวลานานการผ่อนนะคะถึง สิบ ปีค่ะ
ไปรับคำปรึกษากันได้นะคะ ถ้าหากว่าไร้หนี้แล้วสุขภาพจิตก็ดีขึ้น สุขภาพกายก็ดีขึ้น และยิ่งดีต่อสุขภาพการเงินของท่านด้วยละค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันนะคะ ในค่ำคืนวันนี้วันจันทร์หน้าสี่ทุ่มเป็นต้นไป กลับมาพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแพนเค้กเขมนิจามิกรค่ะ ในช่วงนี้ที่อยู่บ้านกันนะคะ ก็พยายามจะหากิจกรรมอะไรใหม่ๆทำที่ให้เป็นประโยชน์นะคะ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการปลูกผักค่ะ นี่คือผักเคลนะคะ ซึ่งเราเนี่ยชอบทานผัก